เอาล่ะครับ สวัสดีครับ วันนี้มีเกม Demo ฟรีมาฝากนะครับสำหรับ Aqua Ippan นะครับ ตัวเกมพูดง่ายๆมันจะคล้ายกับ Metal Slug นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ จะบอกว่าเกมนี้ต้องอาศัยการ set up controller พอสมควรนะครับ แต่ถ้าเกิดใครถนัดในส่วนของตัวคีย์บอร์ดก็ก็ใช้ตามนั้นได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดใครชอบเล่นบน controller หรือว่าจอยก็จัดไปครับผม อ่ะ โอเค ซึ่งในส่วนของตัวเครดิตนะฮะ ตัวนี้ผม อ่า มันน่าจะเป็นในส่วนของตัวชีวิตนั่นแหละนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ เราเติมเครดิตไว้สามารถตายได้ถึง เก้าสิบเก้า ตัวนะครับสำหรับเกมก็คือสามารถเล่นได้ สอง คนพร้อมกันนะครับ ถ้ามี controller สองตัวก็สามารถเล่นด้วยกันได้เลยทันทีครับผม โอเค ไป ลุย อ่า ไปครับ มันให้บรรยากาศจริงๆนะ เรากระโดด อ้าว ทำไมเราเป็นเด็กที่ต้องมาลุยอะไรแบบนี้ด้วยนะฮะ เรามาช่วยเด็ก ช่วยไง เอ้า เดี๋ยว ต้องยิงใช่ไหม อ๋อ โอเค ยิงครับ <laughs> เมื่อกี้ยิงใส่เด็ก อู้หูโดดนะฮะ ไม่โดน อ้าวอ๋อ อย่า จึ๊บ เกมนี้ส่วนใหญ่มันเป็นเกมสำหรับเด็กนะ อย่า มา เพิ่มพลัง เฮ้ย ไปช่วยเด็กก่อน มา จุบ อ่า มีอะไรเนี่ย เราได้คอมโบ ไม่เจอหรอก เอ้า โอ้ย โดนสิ ทำไมจะไม่โดน เฮ้ย ตายแล้วครับ โดนระเบิดครั้งเดียว วาย โอ้ย โอ้โห เดี๋ยว รู้แล้ว ต้องสู้รถถัง โอ้ย โอ้โห เราต้อง เดี๋ยวผมอยากรู้นะว่า อย่า เอ้า เรายิงกระสุนมันไม่ได้ด้วย คอนครับผม มา กดไงนะ อ๋อโอเค คอน คอนได้เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า เหลือเก้าสิบแปดครั้งละ เดี๋ยว เอ้า แหม รัวไว้ก่อนครับ รัว ระเบิด อ้าว เรียบร้อย มา ช่วยเด็กเรียบร้อยครับ เฮ้ย อย่า เอ้ย อุ้ย เราโดน โอ้ย น้อยเนี่ย เอ้ย โอเค เดี๋ยวเราจะไปช่วยเด็กก่อน อ๋อ มา อ๋อ ต้องไปด้านนี้ครับ ลง อ่าฮะ เสียดาย อด ไม่เป็นไรครับ ช่วยได้เท่าที่ที่ช่วย เฮ้ย นี่แน่ โอ้ย โอ้โห เราต้องหลบอาวุธ หลบเองด้วย โอ้โห ตาย อ้าว หน่อยเนี่ย มาครับ เอ้ย โอ้ย โดนปืน ไอ้ เจ็บใจ หน่อย ดูสิ มันจะมาอีหลอบไหน แต่ไม่ต้องบินมา ไอ้เรียบร้อย อ๋อ ช่วยเด็ก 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 จุ๊บ อ้าว มีปลาระเบิดด้วย จุ๊บ อุ้ย มา โดนยิง อย่าเข้ามาเด็ดขาด ไปช่วยเด็กก่อนครับ จุ๊บ โอ๊ย โดน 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 แม่ จุบจุบจุบ โอ้ย ทำไมมันเยอะจริงๆอ่ะ เว้ย ยา กระสุน unlimit นะครับ โอเค อย่างน้อยก็ยังดี มันก็ยังให้ความรู้สึกที่ว่า อ้าว อ้ายเว้ย ไม่เอา โอ้โห เดี๋ยว เอ้ย เอ้า ระเบิด เออ อย่า มาไอ้หนู อุ้ย โดน ไอ้หนูมาทิ้งระเบิดไว้ให้ละ เอ้า โดน อ๋อ เอ้า ดันไปหันหลังให้ เรามีควันเยอะอยู่ครับ ไม่ต้องห่วง โอ้ เดี๋ยว อย่า จัดไป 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 คว้างอิฐ โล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  แล้วเบิดเราไปไหนเนี่ย ระเบิดเราหาย อ่า เครื่องอิฐใส่กันนะครับ โอ้ย โดน ว่าจะไม่โดนแล้วนะ โอเค เรียบร้อย อ้าย โดน เอ้า โอ้โห หย่อนมาจากฟากฟ้าเลยทีเดียว บาย เอ้ย เราต้องรัวแล้วครับ รัว ค่อยๆ เอ้ย หล่นโดนกระบาล เฮ้ย มา จัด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  รัว ระเบิดมันมา ระเบิดมา เรียบร้อยครับ เออ <sighs> stage ที่หนึ่ง finish เสร็จเรียบร้อยครับ stage สองมีไหมเอ่ย อ้าว stage สองไม่มี มาโจเอ้ย สั้นๆครับสำหรับ demo นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะแปะ ลิงก์เอาไว้ให้ดาวน์โหลดนะครับ นะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ